ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ของบ่าวสุริยะทุกคนทุกท่านนะครับในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีนะครับ เมื่อนี้บ่าวสุริยะได้เดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมัน ได้เดินทางมาอัปอัปเดตราคานะครับผมวันนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะไปถามพี่ถามน้องนะครับสิไปหาพี่หาน้องว่าราคาควายเป็นจังไดช่วงระยะนี้นะครับ มาครับพี่น้องเป็นเรื่องบรรยากาศด้วยครับฉี่ตมฉี่เดียนบ่แม่นธรรมดาครับนี่มื้อเช้าบ่าวสุริยะว่าจะใส่รองเท้าธรรมดามาแต่ใส่บูทปานนี้มันก็ยังหัวอยู่เนาะ <laughs> เอายางเลาะมาทางนี้ ให้เพิ่นต่อรองกันก่อนครับผมเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยางเลาะไปถามเพิ่นเนาะต่อรองซะก่อน โตงามแน่บ่งามแน่ก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับไปยางเลาะมาทางนี้ เอ้าห้อยเอ็มสวัสดีครับ ท่านได้คุยกันแล้วไป
แล้วเหรอจ้ะ
แล้วแล้วติ
ถามไทยกันซื่อๆ
ถามไทยกันจะเสือเนาะมื้อนี้ห้อยเอ็มได้จักมาจักตัวครับมื้อนี้
ได้มาสามโตจ้ะ
ได้มาสามตัวเดี๋ยวบางแม่เฮ้อผูคืองามสินอนนี่ไหม ตัวผูเนาะ
ใช่เบิ่ม
ลูกไส้เบิ่มพันล้านเนาะเออหน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกบักเผาอ่องข้อตีเล็บขนาดตีนเหยียบขีดตมนี่ยังงามอยู่เนาะตีนเหยียบขีดตมยังงามบ่นี่โอ้ยังอวยมาทางนี้จักหน่อยก็น่าบ่นี่โอ้ขีดตมนะครับพี่น้องเฮา นี่ครับรูปล้อรูปเท่ ปีเศษๆนี่แหละครับควายตัวนี้ครับพี่น้องเฮา ก้นดีก้นงามอยู่ เปิดราคาเปิดราคาไปเท่าไหร่ห้อยเอ็ม
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนี่ราคาก็ว่าสูง <laughs> เดี๋ยวนี้
เงินตะกี้รักสามหมื่น
<coughs> แม่นตะกี้หลักสามหมื่น ควายหลักแสนลดมาเหลือหลักหมื่น ใครมันควายหลักหมื่นก็สิลดมาหลักพันนี่แหละอันนี้หนึ่งหมื่นหมื่นเก้าพัน
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ต่อรองแล้วบ่แล้วยังสิไปส่งให้พร้อม
พี่ให้ร้อยโล
ถือใจฟรีร้อยโล ว่างร้อยสองสามกิโลก็สิฟรีก็เนาะ
ได้จ้า
ได้คือเก่าถืออกถือใจแถมฮอดแถมฮอดกิโลให้ผู้ละเพิ่นว่าห้อยเอ็มก็ได้เอาจังซี่ซะฮู้แล้วล่ะราคา <coughs> หมื่นเก้าบ่นี่เพิ่นอยากฮู้ว่าคันสิติดต่อมาสิติดต่อมาทางไหนครับผม
เบอร์โทรกับศูนย์เก้าสามหก
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสามจ้ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งสามจากห้อยหยังครับผม
ห้อยสักว่าปีจ้ะ
เอาบ้านบ่ไกลกันจากบ่าวสุริยะเด้อสวัสดีครับส่งโซ่มาเงินไหลน่องท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าอาอย่าเด้อเดี๋ยวมือเอิ้นมือถึกเรียกเด้อ
จ้ะ
คันถือว่ารางวัลที่หนึ่งจากสามสิบหกล้านกับแบ่งกับบ่าวสุริยะจากล้านนี่เด้อ
จักล้านเลือด
ครับผมสวัสดีครับบอกกันไว้เดี๋ยวนี้ <laughs> ครับผมปะครับพี่น้องบอกกับพี่น้องนายห้อยนายทุนเดี๋ยวสิย่างไปหาพี่หาน้องต่อไปเนาะครับผมเดี๋ยวยางรอมาทางนี้ครับ นี่บรรยากาศ นี่บรรยากาศคนซื้อคนขายนะเพิ่นต่อรองกันสักก่อนครับผม ให้เพิ่นต่อรองกันสักก่อน ย่างไปเลาะสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับ มาซื้อเขามาขายหมดนี่ มาซื้อท่านได้จักตัวไป
บ่จ้าว่าท่านได้รอ
<coughs> จะท่านกระโซกหมานเด้อ อ่าสวัสดีครับผม มาซื้อเขามาขายก็บ่นี่ ท่านได้ได้จักตัวไป เอาจะท่านกระโซกหมานด้วยกันเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับโซกหมานครับป้าครับพี่น้องเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วก็มาเบิ่งคนสวยเบิ่งคนสวยแล้วก็สิย่างเราไปหาพี่หาน้องทาง เออ สาวโสดผู้ใดสนใจโทรติดต่อเราเนาะเอาจังซี่ถ้าฝากเบอร์ซาที่มีคนโทรมาหาศูนย์หยัง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
หกสามห้าหนึ่ง
หกสามห้าหนึ่งจากสาวยังก็
ห้อยอ้ำค่ะ
จังหวัดใดก็ถามเนี่ย
ร้อยเอ็ด
บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาสวัสดีครับด้วยครับผมสวัสดีครับสาวสวยยังโสดเนาะเอาป้าครับพี่น้องเฮาหลังจากเบื้องของสวยของงามหลงยางรอมาทางนี้ครับผมเจ้าได้ขายแล้วบ่ เจ้าขายแล้วบ่
เหลือตัวหนึ่งอยู่
โอเลี้ยตัวหนึ่งวันนี้สิยางไปเอาเงินบ่
เออสิไปเฮ็ดใบเฮ็ดบิน
เจ้ามาจากตัวมานี่
สองตัวงัวตัวเดียว
โอ้เจ้าสักกะโซ่หมานเด้อ
นั่นเหลือกล้วยตัวหนึ่ง
ครับผม เอาอนุญาตเด้อคนสวยก็ได้ สิยางไปทางไหนเนาะวะนี่ โชคดีโชคดีวะนี่เอาสวัสดีครับผม ได้ได้กี่ตัวแล้ว
ว่าได้เต็มรถครับ
เอาเต็มรถจะเอาอีกไหม ไปเอาเลยครับเยอะแยะนะครับผมมาครับพี่น้องบอกกับพี่กับน้องไปสักก้อนครับมัน บรรยากาศ <laughs> ระวังมือนะพอ ระวังมือ สวัสดีครับ คือมาลักยืนอยู่ฟังนี่เนาะได้มาจากตัวมานี่
แต่มันตัวน้อยตัวเดียวนี่
ค่อยน้อยตัวเดียวใส่ละเบิ่งกันละบัดนี้ แม่เขาผูแล้วนี่
แม่เถิกจ้ะ
โอ้แม่ เถิก เท่าไดแม่ตัวนี้
เก้าพัน
โอ้ว่าแล้ววะ
ห้องเก้าพัน
ตะกี้หมื่นแปดเนาะ วันนี้มาห้องเก้าพัน มันก็น่าเป็นแต่เอาไปเลี้ยงบ่แม่ เป็นแต่เอาไปเลี้ยงอยู่ตัวเนาะ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้า อันเวียดนามมามันก็สิเอาอยู่ดอกรุ่นซ้ำนี่แต่ว่าน้อยกว่านี้มันบ่เอาเนาะ เขาได้ก็หมื่นเอิ้นเก้าพันห้าว่าติ เก้าพันห้าต่อรองกันเนาะแม่เนาะอีแม่อยู่ทางไหนมาขายกล้วย
ตั้งกสินพุ่นล่ะจ้ะ
กสินตินบ่กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มเนาะ ปลากุ้มบ่อนคือแขแกงหางก็จะว่า ปลานางบ่อนคือขางฝาลันจักจันห้องคือขอนรันย่ามเนาะเพิ่นว่าเอาอีแม่ฝากเบอร์ซะที่พี่น้องเพิ่นจะโทรคุยนำ จำได้บ่เบอร์
มือบ่
<laughs> บ่มีเอาโชคดีนะแม่เด้อว่าถ้าหุ่นจักว่าอยู่ทางกาฬสินธุ์กันแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมป้าครับพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ครับผม ป้าครับยางเลาะครับมันโอ้ ผูน้อยดอน ง่ายว่าดีได้ไหมยักตัว ดอนของเจ้าตีดอน
แปลกแปลกครับ
โอ้ค่อยแปลก แปลกแค่พร้อมเนาะ
แค่ความ
เท่าใดได้ค่อยดอนหน่อยเฮานี่ ตัวละ
เสาห้าห้าร้อย
ตัวเดียว
คู่นี่
คู่นี่เศร้าหาหาร้อย อยากได้โทรมาเถอะเนาะ
อยากได้โทรมาเลย
โทรมาเลย
โทรด่วนได้ด่วน
โทรด่วนได้ด่วนผู้ใดโทรสาบ่ได้เนาะ
โทรซาบ่ได้ซ้ำ ขาย
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวขันหาจะยังไงถือถือแกก็ต่อรองมา
ครับ
ต่อรองมาแล้วก็สิ ไปส่งหอนหมองเนาะ
ส่งหอนหมอง
ป้าหญ้าพุ่นละหรือว่าคอกพุ่นละแม่นบ่
รถเสียเอา
เอาจังซี่ซะบ่บ่ถามโดนสิได้ขายอยู่อันเบอร์ยังก็
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด
ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดใจพอทั้งไหนพอ
อยู่เนี่ยละอยู่สารคามอยู่หลัง
สารคามบ้านไกลกันกับบ่าวสุริยาเก่าเด้อสวัสดีครับสุขโซนมันครับป้าครับพี่น้องทดจิตทดใจสองตัวสองหมื่นห้าพันห้าดิ
ครับต่อได้
ต่อได้ต่อรองได้ถือถึกใจ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยไปส่งฟรีซะเนาะเออไปส่งฟรีซะขันมันถืออกถือใจ
ส่งฟรี ห้าโล
ห้าโล <laughs> ครับผม แม่น โอ้ สวัสดีครับ เอาเนี่ยไอ้ายคือมาหลวมมุมอยู่ไกลถึงมือนี่เจ้าเจ้าได้มาจากโต
เดี๋ยวค่อยหาโตบ่ได้ขายโต
บ่ท่านขายจากโตผู้เจ้าเจ้าเอามาสิบกับบ่ท่านได้ขายดอกเนี่ยไอ้
เอามาหาก็บ่ได้ขาย
มาหากับบ่ท่านได้ขายอันของเจ้าที่นี่
แมน
อันนี้ก็ของเจ้า
แมน
อันนั้นก็ของเจ้า
แมน
ใช้ได้อีกตัวหนึ่ง
พูนผู้รถพุ่น
โอ้
ผู้ได้แนวผู้รถทุกผู้ทุก
เอา
จูบ่รอบ่ได้ขาย
เอาเอามาหาบ่ท่านขายจากโตเอาจังซี่สัญญาไอ้ห้าแท้พี่น้องเพิ่นโทรตามเพิ่นบ่ได้ซื้อตลาดแต่ว่าเพิ่นสิโทรตามเฮาฝากเบอร์จะเข้าเนี่ยเอา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่สามตัว
สี่สามตัว
สามศูนย์ลงท้าย
สามศูนย์ลงท้าย บ่ได้บอกเลขตัว บอกเบอร์โทรศัพท์ย่าอยู่ทางไหนก็เว้าดีแต่เจ้า
แถวตีนเมี่ยงสารคามนี่
โอ้ยใกล้ๆกันกับบ้านบ้านสุริยาเด้อสวัสดีครับสุขโทษมาครับผมปะครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับบัดนี้ พอ สวัสดีพอเจ้าได้มาจากตัว สามตัวอันนี้แมนบ่นี่ แมนคือกันนี่ก็แมนนี่ก็แมนเนาะ
แม่นจ้าแม่น
อืม เท่าใดล่ะตัวนี้
ตัวนี้ห้องหกพันห้าจ้า
หมื่นหกพันห้า
จ้า
ตอนแรกว่าหกพันห้า
ท้องท้อง
ท้องมันบ่
จ้า
หนึ่งหมื่นหกพันห้านี่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าท้อง จักเดือนหรือบุญท้องพอสี่เดือนพี่น้อง
เดือนจ้า
เจ็ดเดือนเดือนอีกสี่เดือนบ่เกินน่ะเนาะขอดแน่นอนเจ้าอยู่ทางไหนมาขายกล้วย
วันระเบือค่ะ
บ่ระบือบ้านไกลกันกับบ่าวสุริยานี่
นั่นน่ะลูกมันน่ะ
งัวเอองสิถ้าฝากเบอร์จะเข้านะฮะเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นโทรหา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าจากห้อยหยังครับผม
หอยนี้จ้า
เอ้าเจ้าเก้าเจอเดินทางบรบือสวัสดีครับปะครับพี่น้องเฮา ถามเพิ่นแล้วก็หาแต่พี่น้องได้ยินเอ่อเบอร์โทรศัพท์แล้วหลังจากเบิ่งจากบ่าวสุริยาแล้วก็โทรมาเนาะครับมื้อนี้เวียดนามบ่เข้าเฮาซื้อกันเองเนาะ ปะครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับเดี๋ยวยางเลาะมาทางนี้ซะก่อนโอ้ยขี้ตมแม่นบ่ธรรมดาดิครับนี่ขี้ตมหลายครับปะเฮายางเลาะมาทางนี้ยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบิดแล้วติควายเจ้าบ่ย่อย เฮ้ยเบิด
โอ้เรื่องควายบ่ได้บ่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเบิดบ่เป็น
บ่บ่ควายมันถือกมันอยากอายเว้า
โอ้ยบ่อยากให้เว้าเนาะเอาโชคดียายเฮา
ตัวมือ
พ่อใหญ่ไหวสวัสดีครับ ถามคำเดียวถือไอ้แพงคุ้ย ถือคักแม่นบ่ โอ้คุ้ยถือคักเอา คุยกันเอาเอง นี่นายทุนเพิ่นก็มาอยู่นี่ นายทุนผู้ขายก็อยู่นี่ผู้ซื้อก็อยู่นี่ปะครับเฮาเราไปหาเบิ่งคุ้ยอีกตัวครับผมบ่าวสุริยะลุยตมลุยตมย่างเลาะหาไทยคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ย่างเลาะมาเบิ่งซะก่อน พอพอสวัสดีพอ พ่อใหญ่เสียงสวัสดีครับเอ้พ่อใหญ่ได้มาจากตัวของมันนี่
มื้อนี้ได้มาสามตัวครับ
อย่ามาขายเบิดแล้วเด้อ
ขายไปตัวน้อยหนึ่ง
เหลือสอง
เอาไปขายก็จะว่าสิได้เงินบ่ได้เงินดอกบักเอาไปขึ้นรถก็คนใจ
<laughs> แม่นบ่
วอกแวกบ่มันขาควายน้อยตายแล้วได้มาแต่แม่มันติน่ะ
เออ เออ เอาไปแล้วติโอ้เอาเขาซื้อค่อยน้อยบ่
เออ เขาซื้อควายน้อยแล้วเอาไปส่ง
เลยไปส่งบ่ทันมาอยู่
เออ เออ
โอ้จะสั้น
ควายน้อยก็ขายบาทอีพันโล
เออเป็นจังไดราคาถามคำเดียวพี่น้องเพิ่นจังฮู้
อืม
ราคา
ราคาเดี๋ยวนี้หรือว่าแย่ไปนานแล้วครับ
แย่ไปนา
เออ
บ่มีขึ้นดวด
บอบอ
มีแต่ลงดวด
เออขายขายเหมือนเหมือนนะครับ
เออขายเบิดแล้วก็ยังค่อยหาไหม
เออ
นี่ครับเอาอีพอขอบคุณขอบคุณนะพอเด้อสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ
ราคาบ่ค่อยสูงและราคาก็ดวดลงบ่ได้ดวดขึ้นเนาะ
เออ
บ่ครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับ เบิ่งตลาดนะครับ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านหันเนาะครับนี่เดี๋ยวเขาย่างเลาะมาทางนี้ซะก่อน ยายสวัสดียาย เจ้าได้มาจากตัวมาเนี่ย ตัวเดียวเท่าใดล่ะตัวเดียวนี่ หมื่นแปดพันหาเอาไอ้จงเลาะมองโจทย์เพราะว่ารถมันมา ต่อรองกันนี่เนาะ ต่อรองก็ได้ นี่ อ่ะ นะจงเงินไปหาละไอ้มองโก้กันแล้วบัดนี้น้ำมองน้ำบ่ท่วมหมดละ นี่ครับกล้วยไอ้ถามยังครับเนี่ยไอ้ ฝากเบอร์จะเข้าได้ให้พี่น้องคนติดใจ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองหก ห้าสองเจ็ดหกจากย่ายทั้งในนอ เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ มาครับพี่น้องนี่พี่น้องสนใจสนใจโทษทางเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะลงเบอร์ให้แล้วครับพี่น้องพระครับพี่น้องไปเบิ่งกล้วยตัวต่อไปครับผม โอ้กล้วยแมว ไป ไป ขายแล้วได้ เออเอาเอาเอาขอจะย่างไปหาเจ้าอยู่ โอ้ลุยตมลุยโคน นี่ เดี๋ยวสิย่างไปถามเพิ่นอยู่กล้วยกลุ่มนี่ เพิ่นสิขายจังไหนให้ ไปพุ่นละไอ้ไม่มองเลื่อนๆพุ่นละข่อยได้ซอย ไป ไปให้ให้ บ่าวสุริยะอะไรอยู่บ่เศร้าเดี๋ยวมักไล่ทั้งก้นอืม เออเนาะ เออไล่ทางไหนไล่ทางหน้าก็บ่ได้ไล่ทางก้นซะ แม่นอยู่ ไอ้เจ้าเปิดโทษได้ไอ้ตัวใหญ่อะ หกสิบห้าอันตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ตัวนี้ภูนี่ ห้าสิบห้า อันนี้ดิ หกพันเอาจังสิซะ เออโอ้เพิ่นว่าสิเพิ่นว่าสิคลอดกรกฎานี่ควายตัวนี้เพิ่นว่าก็ได้เพิ่นห้องหกสิบห้าซื้อหนึ่งในสองไอ้ขอฝากเบอร์ข้าวเดียว ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่ แปดสามสอง ห้าสามสี่ห้าจากท่านได้เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮาเพราะว่าเพิ่นสิได้ขายควายอยู่ก็เลย ถามเร็วรวดเร็วจังน้อยพี่น้องสนใจสนใจก็ทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อ ควาย อ่าครับป้าครับพี่น้องเฮาไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับนี่แหละเพิ่นห้องหกสิบห้าครับควายทองไก่คลอดแล้วครับแปดเดือนแล้วเพิ่นไก่คลอดแล้วเพิ่นห้องหก จับ จับอาราฟัตอืมครับ ท้องเก้าเจริญท้องแปดเดือนแล้วเนาะ อีกบ่โดนเนี่ยอีกสองเดือนกว่าได้กินน้องแน่นอนเนาะ ความสูงเท่านี้น้อง
โอ้ยสมัยซื้อมัน สมัยซื้อลงมาแต่อุทัยมันร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าตัวนี้เหลืออยู่ร้อยห้าสิบเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องลดไหม
ฮะต้องลดเป็นบ่เพราะว่ามันทองเนาะ อืมเอาโชคดีได้เด้อครับผมสวัสดีครับป้าครับผู้ใดสนจิตสนใจฝากโทรมาหาเพิ่นนะครับ ป้าครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับผมไอ้เจ้าขายแล้วบ่ ขายตัวใดเนาะถามเจ้าครับเนี่ย โอ้นั่นตีผู้ซื้อ เออเอาผู้ซื้อก็ดวงดีผู้ขายก็ดวงดีให้ผู้ขายดวงดีได้ไหมเด้อ สองหมื่นบาทผู้เฮ้อแม่ ผู้สองหมื่นเอา พ่อไปพ่อมาเนาะป้าครับพี่น้องเลาะมาทางเอาห้อยซักขายแล้วติ โอ้จะสั่งกระโซกมาเด้อ ป้าครับพี่น้องเขายังเลาะมาทางนี้ครับผมบัดนี้ โอ้ <coughs> กล้วยตัวนี้เพิ่นสิขายแล้วล่ะครับเนี่ย กล้วยคือกล้วยทองแต่ว่าเพิ่นสิขายแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นตีประทับตาตีเลขใส่เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นก็เลยมาผูกอันนี้ครับ นะครับยางเลาะไปมึงซะก่อน ให้ฮอดเลข บอใบไม้ของเจ้าที่ขายแล้วบ่ โอ้เอาครับผมป้าครับพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ครับผมนี่ครับกล้วยตัวนี้ไอ้มาดิไอ้ เจ้าได้มาจากตัวไอ้ เสียตัวไอ้มันลูกลูกมันเลยติดสามตัวนี่ ว่าแม่ลูกตะวันมานํกัน ว่ามันแฝดสามไหม เออหนึ่งตัว ลูกมัน ทั้งเบิดทุกตัวนี่สี่ตัวนี่จักบาทเข้าไป จักหมื่นก็ สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าราคาต่อรองกันนี่เนาะ เออลูกสามแม่หนึ่งนี่ล่ะเผลอๆท้องอีพ่อมคนเลยนี่ ถ้ามันบอกอีกอย่างนึงก็ว่าแฝดสามน้อยเนาะ
ครับผม
เออหันอยู่ในท้องก็เป็นแฝดสี่เออสามหมื่นเก้าผู้ใดก็ตกผู้ใดจะได้ก็โทรศัพท์มามาหาเพิ่นโลดเด้ออ้ายจะฝากเบอร์จะเข้าไหนอ้าย
คือกันแม่น
เบอร์หยังก็
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
เก้าแปดเก้าครับ
เก้าแปดเก้า
เจ็ดศูนย์เก้าสองครับ
เจ็ดศูนย์เก้าสองจากง่ายทั้งในนอง
เจ็ดตัวครับ
จัดตัวบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยาป้าครับพี่น้องนี่นี่นี่สามหมื่นเก้า ลูกสามตัวแม่ตัวเดียว เออป้าครับพี่น้องเขายังรอไปตรงโตไหมครับพี่น้องทดจิตทดใจโทษถักมาเด้อ เพิ่นอยู่ทางจตุพลเนาะครับผมป้าครับพี่น้องเขา ย่างเลาะมาทางนี้ คุณนาผู้ยิ่งสวัสดีครับเจ้าได้มาจากโต <coughs> สามโตสี่โตเท่าไดเนาะตัวนี้ สิบหกหมื่นหกเนาะต่อรองก็ได้พร้อมพนละนี่แม่เฮาผู้ โอ้แม่ตัวนี้แม่แยกแยกลูกไปแล้วเนาะ แยกลูกไปแล้วนี่ สิบหกกับหมื่นหกเจ้าอยู่ทางไหนเจ้ามาขายกล้วย
อยู่นาดูนจ้ะ
หน้าโดนบัดไก่กันก็เบาสุริยะใส่ละหมู่หนึ่งแม่นบ่นี่เนี่ยอ้ายนี่ติของเจ้า นี่เท่าไดนอตัวนั่นไหม
รายละหมื่นพันครับ
หนึ่งหมื่นพันหนึ่งหมื่นพันหนึ่งหมื่นพันโอ้ไรไปคักเมียผมตัวนี้เนาะเอาตัวละหนึ่งหมื่นพัน เนี่ยขายหาพี่น้องทนใจทนใจอยากได้ควายหมูนี่กันซื้อสามตัวกับสี่ตัวก็บางหันไปเปิดฟาร์มเลยเนาะไปเปิดฟาร์มเอาสิซะบ่ถามดอกเสียได้ขายเร็วๆเด้อไอ้ฝากเบอร์จะเข้าเนี่ย ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสี่ แปดสามเจ็ดเจ็ดจากง่ายทางหน้าดวนบ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยาสวัสดีครับผมโศกโศกมันมานะครับเด้อป้าครับพี่น้องเฮายางรอเป็นผู้ตัวต่อไปครับ เดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวบ่าวสุริยาไทยพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับ ไอ้ขายไปได้ขายแล้วบ่ ขายบ่ได้ติเท่าไหร่ละสามตัวนี่
เจ็ดแปดพันไหมครับ
ตัวละเจ็ดแปดพันสวัสดีครับผม ขายเบิดเรียบร้อยเอาไปส่งกันบ่ครับนี่ แม่นไทยหรือเวียดซื้อก่อนเหรอ ไทยเฮาเนาะ ไปย่างใส่บ่าวสุริยาไรซอย ตัวละเจ็ดแปดพันพนาเพิ่นขายแล้วเรียบร้อยนะครับ ปลาขาวเฮาพี่น้องเฮายางรอมาทางนี้ครับผม ไอ้ ขายพี่น้อง ไอ้เจ้าขายไปไอ้ เท่าไดไอ้สามตัว ไล่ละแปดพันไปไอ้ย่างเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไล่ซอย ปลาครับนี่ไล่ละแปดพัน แปดพันบาทแปดพันบาทแปดพันบาทครับผูวัดครับผมนี่ ปลาครับเฮายางเลาะมาทางนี้ครับผม นี่นายห่างร้อยล้านมาแล้วว่าที่ไอ้ เต็มไปรถ ครับผมนายห่างทางจตุ <laughs> ไอ้เจ้าขายแล้วที่ไอ้จะจงไป โอ้เท่าไหร่สองตัวไอ้ ตัวละหมื่นโชคดีไอ้เด้อให้ได้ขายเร็วๆเด้อ นี่ครับตัวละหมื่น ครับผมสวัสดีครับมาซื้อมาขายครับมันนี่ มาขายถ้าได้ขายไป ขายไปแล้วติแต่ได้มาส่งเท่าเท่าตัวมีเนาะ เอาต่อไปส่งตลอดเด้อสวัสดีครับไปพ่อย่าย่าไส้เพิ่นเนาะครับป้าพี่น้องเขายังรอไปทางพี่ครับผม หมื่นพันเจ้าขายแล้วติไอ้ เออเอาขาดขาดเนี่ยเอาสักก้อนเนาะ มันเวียดว่าท่านเข้ามามีแต่ไทยเอาซื้อติแม่นบ่ อ่ะโชคดีนะครับเด้อ ป้าครับนี่หมื่นพันครับ
ตรงนี้พอสุริยะ
เวียดบ่เข้ามา
ครับ
เจ้าขายแล้วบ่
ขายถือครับหมื่นเจ็ดพันสองพ่อ
หมื่นเจ็ดพันสอง
น้ำกับท่วมเขายังกับตะนายพ่อพอเลยนะ
ป้า ขายแม่นตะกี้สี่สามหมื่นแปดเนาะ
ครับ
สามหมื่นแปด
สร้างหัวแล้วพอเป็นของเขาเขาเคยได้เคยมีหรอกพ่อ
เนาะ แม่นบ่เคยได้เคยมีขายไปก่อนเนาะ
เออ พอต้องไม่ได้ค่ากระต้มขนมเขาหรอกพ่อ
แม่นเวียดคือมันอันไทยซื้อคือยังฉีดสี
ไทยบัวครับ
ไทยบัว
เออ
ไทยบัวซื้อ
หมื่นเจ็ดพันสอง
หมื่นเจ็ดพันสองแม่นบ่เอาโชคดีนะยายเด้อสวัสดีครับนี่เพิ่นก็ขายเรียบร้อย ครับปะ เดี๋ยวบ่าวสุริยาพาพี่น้องไปเบิ่งท่าพี่ครับ